บินไปเจ้านกกระจิบ บินไปเจ้านกกระจาบ นิ้วมืออยู่ไหน เหล็ก อ่าแม่เหล็กนั้นหนา อุ้ยเยี่ยมมากเลยหน้าตาหลายอย่าง ดูดเกาะไม่ว่าง พวกเหล็กด้วยกัน แต่ไม่กระดาษ อะโลหะนั้น อ่ะตัวนี้ตัวอะไรนี่เลิกสนใจพัน ฉันไม่ดูดเลย โอ้เยี่ยมมากปรบมือชมเชยตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากเลยนะคะอันนี้ในห่อผ้านี้คิว ไม่รู้ครูเก๋ก็ไม่รู้อ่ะครูเก๋จะลองเอามาแตะที่เหล็กคลิปลวดตัวนี้ แล้วมันก็ติดมาเลยอ่ะ อะไรเนาะนี่ อุ้ยทำไมรู้ว่าเป็นแม่เหล็กอ่ะ ลองดูอีกสิอุ้ยติดมาอีกแล้ว ไอ้ลองดูดกันไกลสิ อันนี้อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ่ะแล้วสมมุติว่ามาอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ เอามาแตะที่ยางลบสิมันไม่ดูดเลยมันเป็นอะไรเนี่ย ใครอยากรู้ก้นติดพื้น อ่านั่งก้นติดพื้นก่อนใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ อ่าให้พี่ก้าวพี่ก้าวมาเฉลยให้เพื่อนดูสิอะไรอยู่ในถุงนี้ อ่ามาตรงนี้มาตรงนี้ อะไรคะ อ่าอ่ะก้าวอ่ะ ต้นน้ำไปนั่งที่เดิมอ่ะให้เพื่อนดูมันคือ มันคือเหล็กนะกัปตันเอาเก็บแล้วไปนั่งที่เดิมอุ้ยแม่เหล็กอ่ะปรบมือชมเชยพี่ก้าวหน่อย อ้าวพี่ก้าวบอกว่าอันนี้คือแม่เหล็กเด็กๆรู้ได้ยังไงว่าเป็นแม่เหล็กคะคิวนั่งลง เพราะว่าอะไรคะ เนี่ย มันเป็นยังไงคะพอเอาไปแตะกับอะไรเนี่ย เออไปแตะกับลวดปุ๊บมันก็เลยติดขึ้นมาใช่ไหมคะ อยากเล่นแล้วใช่ไหมอ่ะทีนี้คุณครูเก๋จะให้เด็กๆไปหาสิ่งของที่สาที่สามารถ ทำไมคะ แม่เหล็กมันดูดได้ บริเวณห้องเราคนละหนึ่งชิ้นแล้วมานั่งที่เดิมทำได้ไหม อ่ะไปหามาคนละหนึ่งชิ้นไปเลยกัปตันไปหาอะไรก็ได้คนไปรอบๆห้องเลยคิวไปหาคนละหนึ่งชิ้นอะไรก็ได้ที่แม่เหล็กมันดูดติดได้ไม่ต้องออกไปนอกห้อง ไปไปหยิบเลยของเล่นก็ได้ ไปเลย พี่ภูไปหามาเลยคนละหนึ่งชิ้น
มาไม่ได้
ไปไปหามาเลยไหนคุณเก๋ช่วยดูสิ ชิ้นเดียว อ่าไปแจกกับเด็กๆอ่ะ ชิ้นเดียวมาแค่ชิ้นเดียว นี่ก็ได้นี่อะไรนี่หยิบมาเร็ว อ่าหยิบมาเลย สีเอาอันเดียว แล้วลองเอามา เอาแม่เหล็กดูดดูซิว่ามันจะติดไหมยังกับก้าวไปนั่งที่ก่อนอ่ะคิวเริ่มจากคิวก่อนไอคิวเอาสิ่งของมาหนึ่งชิ้นคิวที่หนูหยิบมาน่ะหนึ่งชิ้นตัวต่อหนูอ่ะเอามา ลองสาธิตให้เพื่อนดูซิว่ามันดูดติดไหมอายกขึ้นดูซิ
มันไม่ติด
อ่ะมันดูดติดไหมคะเด็กๆดูซิ
มันไม่ติด
ติดไหมเนี่ยติดไหมยกสูงๆไปนั่งที่เดิมกับตันครูเก๋ยังไม่เรียก
จะดูด
อ่า อันนี้คืออะไรคะ สรุปคือดูดติดไหม มันติดอ่าเก่งมากพี่ภูไปนั่งที่อ่าต่อไปคิวคิวได้หรือยังมาเอาสิ่งของที่หนูหยิบมาน่ะตัวต่อมาดูดสิมันติดไหมอันเดียวอ่ะมาดูดดูสิ ดูดให้เพื่อนดูด้วยลุกขึ้นยืนให้เพื่อนดูด้วย ติดไหม ติดไหมบอกเพื่อนสิ ไม่ติดอ่าไม่ติดอ่ากลับไปนั่งที่เดิมอ่าอันมาอัน อันเอาของอันมาอันเดียวชิ้นเดียว ติดไหม ไม่ติดอ่ะไปนั่งที่เดิมอ่ะชี้มาชี้มาตรงนี้ อ่ะชี้ดูดดูสิเอาแม่เหล็กดูดูสิ ติดไหม ไม่ติดอ่าไปชี้มาดูดติดไหม ยกขึ้นสูงๆให้เพื่อนดูด้วย ติดไหม
ใส่เองไหม
อุ้ยทำไมมันติด อ่าเก่งนะครูเก๋จะแจกแม่เหล็กให้คนละหนึ่งแล้วก็ เล่นด้วยกันนะคะลองทดสอบเองดูว่ามันจะดูดติดไหมนะคะแล้วก็ยืนกันเป็นวงกลมยืนให้ตรงอยู่ในวงเดียวกันอ่าเลยจะให้เล่นแม่เหล็กแล้วอ่ะอ่านให้เพื่อน อ่า อ่านั่งลงอ่า อ่าได้แล้วพี่ดาวนั่งลง อ่านั่งลงคิวอ่า
ไม่ต้องดูแลโรงเรียนเลย แล้วก็
อ่าจะให้แม่เหล็กคนละหนึ่งแต่ถ้าเด็กๆทำแรงแม่เหล็กมันจะหักเข้าใจไหมคะ อ่าลองดูดูสิคะกัปตันมาเร็ว อ่ะพี่คิวขยับให้กัปตันเข้ามาด้วย
เรื่อง
อืมมากัปตันมาตรงนี้มาลูกมา อ่าใส่แมสด้วยแมส อ่าลองดูดแล้วลองดูดอ่า
ตอนนี้มันมันติดกับกันได้ด้วย
เอออย่างมาไหนคุณเก๋ดูสิ อันไหนดูดไม่ติดนะ
โอ้ พูดยาวเกิน
อ่
ว้าวดูได้ดี
อ้าวเอาอุปกรณ์มาส่งคุณครูตรงนี้เอาแม่เหล็กมา อ่าเก็บอุปกรณ์มาเร็วเก็บอุปกรณ์ค่ะ
ได้อยู่
อ่า มาเก็บอุปกรณ์อ่า เอาเก็บใส่ตะกร้านี้ให้ครูเก๋
เด็กได้
มันดูดเหล็กได้แล้วดูดอะไรได้อีก
ดูดของที่ที่เป็นเหล็กได้
เออดูดของที่เป็นเหล็กแล้วของที่ไม่ใช่เหล็กดูดได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไร
เพราะว่ามันคือยางลบ
อ่าแล้วไม้บรรทัดมันดูดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อ่าเก่งมากปรบมือชมเชยชี้หน่อยอ่าชี้ไปนั่ง อ่าคุณครูอยู่ทางไหน อันไปนั่งตรงนู้นอ่านนะ อ้าว ต้นน้ำต้นน้ำไหนนะต้นน้ำอยู่ตรงนู้นอ่าให้นักเรียน อ่าดูนี่รูปอะไรคะ
ลูกแม่เหล็ก
อ่าสังเกตสิ่งที่แม่เหล็กพูดตามครูให้นักเรียน อ่าพูดตามครูให้นักเรียน สังเกต สิ่งที่แม่เหล็ก ดูดได้ และไม่ได้ อ่าให้นักเรียน
นักเรียน
ใช้ดินสอ โยงเส้น สิ่งที่แม่เหล็ก ดูดได้ และระบายสีภาพให้สวยงามเด็กๆทำได้ไหมคะ
ทำได้
ไหนใครทำได้ยกมือโอ้เก่งมากอันไหนที่แม่เหล็กดูดได้หนูก็โยงไปแต่ถ้า สิ่งไหนที่แม่เหล็กดูดไม่ได้ต้องโยงหาไหม ไหนแม่เหล็กมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเออแล้วรูปข้างๆนี่มันคือรูปอะไรให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าแม่เหล็กมันสามารถดูดได้ไหมอ่ะที่ดาวเออ
เล่นหรือเปล่าไอ้แม่เหล็ก
อ่า ไหนใครอยากระบายสีแล้วมาเข้าแถวตรงนี้มาตรงนี้เร็ว ต่อแถวต่อแถว รอเรือ ทอทง ทอทง พอพาน พอพาน ขอบคุณครับด้วย อ่าจอจานเก้า มา
นี่สั้นสั้น
เร็ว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 
ก่อน ค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงถ้าจะน้ำระบาย
สาม
ได้
เก่งมาก
สีแดง ใช่ไหมสีแดง โอ้ยมีสีแดงไหม มี
ดินสอดินสอดินสอ
ไม่นี่ก็นี่ไง
เอาโยงก่อนเอาสีแดงนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นี่
ตรงนี้โยง ไหนตัวไหนดูดได้
ได้ที่ทาง
ตัวไหนดูดได้โยง
อันนี้ใจดี ไหน อันนี้ใจร้าย เฮ้ยพี่ ไม่ดี ที่หนูว่า
หนูไม่ฟังครูหนู
นี่ก็เป็นเหมือนกัน โอ้ ดูมันดูหน้ามัน
บาย
มีสีเขียวก็สีแดงโอ้ยนี่ควาย
บายหน้ายิ้มบายหน้ายิ้ม
คนไหนได้ ได้ไม่ถูก ใช่
ให้เล่น ของเล่นได้นะคะ
โอ้ อยากเล่นตัวโต
ครับเก่งมากครับ
โอ้ยหน้าบูดหน้าบูดหน้าบูด
เก็บสี เก็บสี แตะไหล่แล้วก็ตบตบตบแตะผมแตะไหล่แล้วก็ชกชกชกแตะผมแตะไหล่แล้วมือกอดอกไว้
นู่นกินขี้มูกไป
อ่าเมื่อกี้ครูเก๋
เออเค็มซะหน่อย
ให้เด็กๆทำไมคะ
เค็มไหม
บาย
ระบายสีอะไร
อะไรสีแม่เลย
อ่าระบายสีแม่เหล็กอ่าแล้วมาสรุปกัน อันนี้คืออ่าคนติดพื้นก่อน ตัวนี้ แม่เหล็กมันมีหลายแบบนะคะแท่งใหญ่จะมีลักษณะแบบนี้ คิวนั่งลงกัปตันมา กัปตันมานะทั้งแบบนี้และแบบนี้อ้าวยังมีเหล็กติดอยู่อ่ะสรุปแม่เหล็กเป็นยังไงคะใครอยากออกมาสรุป
หนู
อ่านั่งลงเดี๋ยวครูจะให้นำเสนอผลงานของตัวเอง อ่า ใครอยากออกมานำเสนอ อ่าคนติดพื้นก่อน อ่าพี่ภูมา อ่าพี่ภูนำเสนอผลงานของตัวเองสิให้เพื่อนๆฟังอ่าคิวนั่งลง
มันจะยึดกัน
มาอย่างนี้อ่ะอย่างนี้อ่ะดูซิอ่ะทำอะไรช่วยทำอะไรคิวนั่งลงอ่ะฟังฟังพี่ภูพี่ภูเป็นอันนี้คืออะไรที่หนูทำ
ได้
กรรไกรเป็นยังไง
ได้กับแม่เหล็ก
อ่ะแล้วยังไงอีกคะ
แล้วแม่เหล็กมันจะยึดกับกันไก ยะ แล้วก็กุญแจตัวนี้ได้ทำไม
อ้าว
แล้วก็นี้
อ้าวนั่งลง อ่ะที่พูดสิคะเป็นยังไงลูก
ดูดกับตัวนี้ได้ดูดกับตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้ แล้วก็ ดึงกลับเข้าไป ไปได้ ดูตัวนี้ได้ ไม่
อืม
ได้ได้เดี๋ยวเก้าเก้าไม่
อืมกินกินกินกับเพื่อน
พี่ภูอ่ะพี่ภูที่พูดว่าอะไรคะ ที่พูดบอกว่าแม่เหล็กดูดกับอะไรได้บ้าง
กันไกร
กรรไกรแล้วอะไรอี ก
ดินสอ
ดินสอดูดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรอีก ดูดกับอะไรได้อีก
คุณเต
ลิปเหล็กกุญแจ
ยิบเล
แล้วอะไรต้นน้ำ อ่า
ก็หนูตายแล้ว
อ่าปรบมือชมเชยชี้หน่อยอ่าปรบมือชมเชยอ่าใครอยากจะออกมานำเสนออีกอ่าก้าวมา
หนู
ดังๆให้เพื่อนได้ยินด้วย
ดูกับแม่เลย
เออดูดกับแม่เหล็กอะไรดูดกับแม่เหล็ก
ไปดูกับแม่เลย
อ่า
โอ้ก็ดูแม่
อะไรอีกพี่ภูฟังเพื่อนพูดด้วย
กับแม่เลย
อ่าอะไรอีก
โอ้
อะไรคะ
ไปดูไม่แต่ ดูกับแม่เลย
อืม
ที่แต่จะมาเซ็ตกับเจ้าเป้าเดิน
อ่าหน้ามาพี่ภูปรบมือค่ะครับ
นี่แหละ
สองสามสี่ห้าอ่ะคำคล้องจอง
ไม่
เก้า มหัศจรรย์แม่เหล็ก
ไอ้แม่เลย
แม่เหล็กนั้นหนา
แม่มัน
หน้าตาหลายอย่าง
หน้าตาหลายอย่าง
ดูดเกาะไม่ว่าง
บอกไม่ว่า
พวกเหล็กด้วยกัน
เล็กด้วยกัน
แต่ไม่กระดาษ
แต่ไม่กระดาษ
อะโลหะนั้น
ลงแบบไหน
เลิกสนใจพลัน ฉันไม่ดูดเลยอ่ะนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงไหมครับ
คุณครูคิว ครับ
อ่ะตรงแล้วอ่ะมือขวาทับมือซ้ายหลับตาสมาธิ ใครที่ไม่นั่ง ตัวตรงตรงจะไม่ได้ออกไปทานอาหารว่าง ขาขวาทับขาซ้ายพี่ภู อ่าจะเลือกเฉพาะคนน่ารักให้ออกไปก่อน คิวคิวนั่งตรงไหน ออกไปเพราะคิวทำไม่ได้ สมาธิมือขวาทับมือซ้าย อ่าพี่ภูออกไปครับขอบคุณครับด้วย
ครับ
ใครหลับตาได้ออกไปก่อน ไม่ให้ออกไป อ่ากล้าวให้ออกไปขอบคุณครับก่อน หลับตาด้วย กัปตันไม่ได้ออกไปกัปตันทำไม่ได้
เรียนคุณครูสร้อยฟ้าทัดศรีและก็เรียนท่านคณะกรรมการ วันนี้ก็ เรียกว่าการ ปฏิบัติการนิเทศภายในสถานศึกษา คนที่หนึ่งเลยเนาะ
ค่ะ
ของครูเก๋และก็เริ่มกันที่อนุบาลสองเลย
ค่ะ
นะครับก็ทั้งหมดทั้งปวงที่ได้ดูในในภาพรวมนะครับก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่ที่ที่ น่าจะ มีความเหมาะสมกับวัยกับเด็กกับพัฒนาการแต่ที่ปัญหาของเราก็คือว่า ในสองปีที่ผ่านมาเด็ก ไม่ได้รับการพัฒนาการ ในระดับที่น่าพอใจเท่าไหร่เป็นด้วยปัญหาหลายอย่างเนาะ พอมาเจอเหมือนปีนี้มันโจทย์หนักเลยโจทย์ใหญ่เลยนะครับเพราะว่าอนุบาลผอ.ก็มาตลอดก็เห็นแต่ก็เห็นว่าพัฒนาการเด็กก็ โอเค ขึ้นระดับเรื่อยๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องตีไม่ว่าจะเป็น น้องอันเนี้ยนะครับก็ก็ก็เริ่มพัฒนาการไปก็เห็น มันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างอ่ะ คือเราบางทีผู้ปกครองเราส่วนใหญ่นะที่นี่ก็ถ้าจะว่าไปก็คือหวังหวังพึ่ง โรงเรียนอย่างเดียวนะครับ ก็คืออยู่ที่บ้านก็ก็บอกว่าให้เห็นแต่ลูกตาอยู่ว่ายังรอดอยู่ก็พอ เนี่ยเลี้ยงดูอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับก็ก็นั่นก็เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญ แล้วก็กิจกรรมวันนี้เท่าที่ดูในภาพรวมผมก็มีความคิดต่อก็อยากจะฝากว่าว่าต่อไปในอนาคตในปีต่อต่อไปเนี่ย เราคงจะมาปรับให้มันเป็นรูปแบบที่เหมาะสมกับโรงเรียนของเรา น่าจะทำทุกปีต่อไปด้วยเหตุผลว่าตอนนี้ไอ้เกณฑ์ ว พี เอ เนี่ยมันมัน มันจะต้องมีการประเมินมีพัฒนามีการแต่งตั้งกรรมการซึ่งจะต้องดูต้องประเมินต้องอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละนะครับมันมันไม่ได้ตอบโจทย์ เป็นแนวเดียวกัน แล้วก็การบันทึกวิดีโอเนี่ย ไอ้ ดี พี เอ อะไรต่างๆต่อไปเนี่ย มันให้บันทึกได้หลายรอบได้หลายรอบ แล้ววิดีโอเนี่ย พอบันทึกเข้าระบบเราไม่รู้ว่าใครประเมินคือปัญหา มันเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายอ่ะมันไม่รู้ใครประเมินเพราะว่ากรรมการเขาก็จะรัน แล้วก็สุ่มแล้วก็ประเมิน ถ้าไม่ผ่านก็ต้องซ่อมใหม่ถ่ายใหม่เห็นก็ว่าอย่างนั้นนะ ผมแต่ก่อนก็ฟังดูเหมือนง่าย แต่พอมาฟังจริงๆก็มันก็ไม่ง่ายยิ่งยิ่งตอนนี้เราเองก็ยังไม่ได้แต่งตั้งกรรมการประเมิน พี เอ เดี๋ยวต้องดูรอดูความชัดเจนอีกหนึ่งว่าเพราะถ้าตั้งกรรมการประเมิน พี เอ ก็จะประเมินเหมือนอย่างเงี้ย มาช่วยดูตั้งแต่แผนช่วยดูสอนแล้วก็ประเมินเงี้ย มันไม่ใช่ถึงเวลามามาประเมินเพราะเขาไม่เน้นว่าเราไปทำต้องไปทำแฟ้ม ต้องไปทำเอกสารต้องไปทำอะไรตามตัวเพราะว่าเอกสารก็คือเอกสารที่เกิดจากการ ทำงานจริง แผนก็เกิดจากแผนที่ใช้ซ้อมจริงใบงานก็เกิดใบงานที่ใช้ทำจริง ไม่ต้องถ่ายใบงานหลายๆใบเพื่อไปเข้าแฟ้ม เนี่ยต้องต้องให้ให้เข้าใจตรงนี้ให้ให้เข้าใจว่า คำว่าแฟ้มคืออะไรก็คือการถ่ายเอกสารเพิ่มเติมแล้วเอาไปเพิ่ม ในแฟ้ม ซึ่งแต่ละแฟ้มแต่ละตัวบ่งชี้มันก็จะตอบหลายๆเรื่อง แผนหนึ่งแผนมันก็ถ้าถ่ายก็ถ่ายไปไว้หลายแฟ้มเนี่ยมันมันสิ้นเปลืองเนาะ นั่นแหละเขาบอกว่าลดการประเมินแฟ้มตัวนี้แหละเราไม่ต้องใช้แฟ้มแต่ถามว่าเอกสารที่เราทำเรามีเรามันต้องมีมันต้องทำมันต้องใช้ มันก็จะได้เข้าใจวันนี้ก็เลยได้เห็นว่า ก็ ก็ก็เข้าใจว่าละ พัฒนาการแต่ก็วันนี้เห็นความตั้งใจของคุณครู เห็นความตั้งใจของลูกๆนักเรียนก็โอเคนะครับ มันก็ต้อง พัฒนา ไปเรื่อยๆแหละมันไม่ได้ ดีที่สุดหรอกถ้าดีที่สุดเราก็ไม่ต้องสอนละ <laughs> เราไม่ต้องพัฒนาแล้วถ้ามันดีที่สุด นะครับมันก็อยู่ที่เราจะพัฒนาปรับปรุงแก้ไข ไปเรื่อยนะครับโดยโดยความเป็นอนุบาลสองและก็ในภาวะที่ การเรียนมันมันมันถดถอยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ อย่างอื่นผมก็ไม่ได้ดูในในภาพรายละเอียดก็ดูแต่ภาพรวม นักเรียนจะให้ เราพัฒนาเพื่อที่จะตอบโจทย์โดยเฉพาะครูเก๋นี่จะต้อง ประเมิน วอน
เรียนคณะกรรมการทีมนิเทศ และคุณครูผู้รับการนิเทศนะคะ วันนี้ได้มานิเทศการจัดการเรียนการสอน Active Learning ชั้นอนุบาลสองของคุณครูสร้อยฟ้าชัดศรีนะคะ ก็ได้สอนเสร็จสิ้นแล้วก็ลำดับแรก ขอเชิญคุณครูผู้สอนนะคะ ได้สะท้อนผลการสอนของตัวเองต่อทีมนิเทศนะคะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการนะคะทีมนิเทศ โรงเรียนบ้านแกน้อยทั้งสี่ท่านนะคะสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูสร้อยฟ้าทัศศรีนะคะก็ รับผิดชอบในส่วนของอนุบาลปีที่สองนะคะวันนี้ก็จัดการเรียนรู้นะคะในหน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะก็ เรื่องมหัศจรรย์พลังแม่เหล็กนะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่เหล็กนะคะว่า แม่เหล็กนะคะสามารถดูดติด วัตถุวัสดุที่เป็นเหล็กได้แล้วก็ไม่สามารถดูดติด วัตถุที่ไม่สามารถเป็นแม่เหล็กอย่างเช่นพวกกระดาษพวกดินสอยางลบนี้ก็จะดูดไม่ติดนะคะเด็กก็จะได้เรียนรู้ตรงนี้นะคะเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับการจัดการเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณ ทีมคณะนิเทศทั้งสี่ท่านนะคะรวมทั้งผู้อำนวยการด้วยนะคะขอบคุณค่ะก็จะขออนุญาตน้อมรับคำ ติชมด้วยนะคะว่าการจัดการเรียนรู้ในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณครูสร้อยฟ้านะคะลำดับแรกนะคะ ขอเป็นคุณครูเอื้ออารีนะคะ ทีมนิเทศที่สอนชั้นอนุบาลเช่นกันนะคะ สะท้อนผลแล้วก็ให้ข้อแนะนำกับคุณครูสร้อยฟ้านะคะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ ในส่วนของ ครู ไก่นะคะก็ต้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอชมเชยนะคะ จากด้วยความที่ว่าเป็นครูอนุบาลด้วยกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นเห็นนะคะว่าเด็ก ในปีนี้นะคะ เรา ค่อนข้างจะลำบากใจนิดหนึ่งด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ จากปีที่ผ่านมาหรือปีก่อนๆนะคะ แต่จากการ ได้สัมผัสนะคะ ก็เห็นได้เลยว่าเด็กมีพัฒนาการเรียนรู้ที่ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ และในวันนี้คุณครูสร้อยฟ้าเองก็ได้จัดกิจกรรม ในเรื่องของแม่เหล็กโดยให้เด็กได้ลงมือปฏิบัตินะคะ และก็เด็กได้ลงมือปฏิบัติกันทุกคน เด็กก็ชอบ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ น่าสนใจนะคะ ขอชื่นชมในตรงนี้นะคะ
ค่ะคุณครูไฟฟ้าคุณครูผู้รับการประเมินและคณะกรรมการทุกท่านนะคะก็อ่าส่วนที่อ่าคุณครู ได้พูดอ่าชื่นชมในเรื่องของอ่าการอ่า เกี่ยวกับการจัดการอ่าเรียนรู้วันนี้เนาะนะคะก็สิ่งที่ทั้งหมดที่ที่ชื่นชมไปนั่นแหละค่ะก็เหมือนกันนะคะ เด็กเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่าสังเกตได้ว่าเด็กจะมีความเชื่อมั่นกล้าแสดงออกนะคะเขาจะไม่ตื่นแบบ โดยปกติเนี่ยเขาจะอยู่กับครูเก๋เนาะก็ก็จะเพิ่มเติมมาก็คือจะเป็นคุณครูไก่กับห้องใกล้กันเนาะอนุบาลสองอนุบาลสามแต่ทีนี้ก็คือจะเป็นครูที่เป็นสอนพี่ๆปหนึ่งปโตไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะแทบจะไม่เคยเห็นหรือว่าเห็นแป๊บเดียวแต่ว่าอันนี้คือเข้ามานั่งในอ่า เป็นชั่วโมงเขาก็จะไม่ตื่นเต้นเขาก็จะแบบคือใช้ชีวิตปกติ ด้วยด้วยด้วยวัยของเขาแล้วทีนี้ก็เหมือนที่ว่าคือจากการที่ได้ได้ได้มาสัมผัส ห้องอนุบาลสองเนี่ยค่ะ เด็กๆจะมีพัฒนาการอย่างที่คุณครูไก่พูดนะคะอย่างแรกก็คืออย่างเช่นสีเนี่ยนะคะเขาก็จะนิ่งขึ้นเนาะแล้วก็อ่า อันใช่ไหมคะเขาก็อยู่ในห้องมากขึ้นแต่ด้วยตามวัยเหมือนที่บอกเขาก็อาจจะมีแบบสมาธิเด็กอะเนาะก็ก็ก็เข้าใจอยู่ว่าเด็กจะมีสมาธิแบบสั้นแต่คุณครูก็สามารถที่จะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะใช้กิจกรรมที่เก็บเด็กเป็นเป็นเพลงเป็นเกมแล้วก็เด็กทำตามได้ตรงนี้เนาะอันนี้ก็ขอชื่นชมนะคะแต่
เชิญคุณครูภูมิทรัพย์เลยนะคะ
มาเรียนท่านคณะกรรมการทีมนิเทศนะคะทั้งสี่ท่านนะคะ แล้วก็ คุณครูผู้รับการนิเทศนะคะ จากการที่ได้มานิเทศและร่วมกิจกรรมนะคะกับทีมงานของคณะ ทุกท่านก็ ก็ขอชื่นชมครูสร้อยฟ้านะคะที่มีความตั้งใจนะคะ จัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะคะเด็กๆได้ฝึกปฏิบัติและแสดงออกนะคะได้ความรู้ และก็สร้างความมั่นใจในการเรียนรู้นะคะสิ่งต่างๆรอบตัวในเรื่องของแม่เหล็กนะคะสังเกตว่าเด็กให้ความสนใจดีนะคะแต่ก็เนื่องจากว่าเนาะบางคนก็อาจจะมีซุกซนบ้างตามวัยของเด็กนะคะแต่ก็ คุณครูก็พยายามเก็บเด็กได้นะคะแล้วก็ดำเนินการกิจกรรมได้อย่างราบรื่นนะคะส่วนข้อเสนอแนะอื่นก็คุณครูทั้งสองท่านทั้งสามท่านก็ได้นำเสนอหมดแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมแล้วคิดว่าส่วนที่พูดมาทั้งหมดก็คือก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะที่มีโอกาสได้มา เยี่ยมชมแล้วก็ดูการกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นะคะเพราะปกติอยู่ข้างบนก็ไม่
ที่เป็นเฮดโค้ชของทีมนะคะ ก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ฮาแซดนะคะ จะเน้นการปฏิบัติของเด็กแต่ทีนี้ในการปฏิบัตินั้น อาจจะเกิดความวุ่นวายนิดนึง เพราะว่าเด็กเขาได้แสดงออกเต็มที่ ฉะนั้นจึงขอแนะนำให้คุณครูเก๋แจ้งกติกา การปฏิบัติงานแต่ละกิจกรรมให้ชัดเจน แล้วก็แจ้งเวลาในการทำกิจกรรมนะคะ ให้ชัดเจน ถ้าถ้ามีนาฬิกาในห้อง เด็กยังดูนาฬิกาไม่เป็น แต่อาจบอกว่าหนูนาฬิกาหมุนไปทางนี้นะลูก เข็ม เข็มยาวสีอะไร จากเลขนี้ไปถึงเลขนี้หนูดูเวลานะคะ เวลาขนาดนี้หนูก็ควรควรจะเร่งมือหรือเวลาเข็มยาวชี้เลขเท่านี้ หนูควรจะหยุดทำงานนะคะ ถ้าใครที่ทำงานช้าก็ขอให้เร่งขึ้น ตามระยะเวลาถ้าเราปล่อยไป ก็คืออาจจะเก็บเด็กไม่ได้ตามวิสัยของอนุบาลเนาะ เพราะว่าเด็กเขาจะ ควบคุมตัวเองได้ในระยะเวลาสั้นๆเนาะ อันนี้คือแจ้งกติกาในการปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมจากครูจิรพรนะคะตะกี้ที่บอกว่า อ่า สื่อที่เอามาให้เด็กดู เด็กมองไม่ชัด เด็กอาจจะเกิดการชะโงกการบังกันทีนี้ ขอขอแนะนำว่าในระหว่างการปฏิบัติงานคุณครูเก๋อาจจะแยกให้ชัดเจนโดยที่ไปติด ติดไว้ในผนังเลยก็ได้ หรือทำเป็นตะขอติดให้เด็กได้ดูได้ชัดเจนขึ้น ก็จะเป็นการสรุปไปในตัวเลยว่า วัสดุชิ้นนี้ ดูดได้หรือวัสดุชิ้นนี้ดูดไม่ได้ไปในตัวเลยหลังจากทำกิจกรรมนั้นๆก็ก็ไม่ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อน ก็คือให้เด็กได้มองภาพด้วย เพราะว่าจากการปฏิบัติงานเด็กเห็นแต่รูปเนาะพอเห็นแต่รูปพอสรุปแต่รูป เด็กบางคนอาจจะลืม เพราะว่า ทำเสร็จแล้วอาจจะลืม แต่ว่าพอได้สรุปขึ้นชาร์ตอีกครั้งหนึ่งเด็กอาจจะ จำได้มากขึ้นนะคะ คือถ้าเพิ่มเติมอย่างนี้ก็ก็อาจจะเด็กอาจจะสนใจมากขึ้นนะคะโอเคค่ะ ก็ ก็
ค่ะ อืม